คลิปเหตุการณ์สาวไทยไปที่สป.ลาวแล้วทำทรัพย์สินหายนะครับโทรศัพท์5เครื่องเงิน นับแสนบาทครับทุกคน และ ก็ได้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้แล้วนะครับแต่ มันไม่เป็นเหมือนที่ประเทศไทยครับทุกคนตอนนี้ทรัพย์สินของเธอยังไม่สามารถตามกลับมาได้นะครับทุกคนแต่ว่าเธอนั้นอัดคลิปแล้วก็พูดอธิบาย ในช่องของเธอเรียบร้อยผมอยากให้ทุกคนลองไปฟังดูก่อนครับทุกคน
จากเหตุการณ์ที่โทรศัพท์กับเงินหายที่นับแสนกว่าบาทแล้วโทรศัพท์หายเกลี้ยง5เครื่องนะมีแต่คนบอกเราว่าทำไมไม่แจ้งตำรวจคือเราอะไปแจ้งแล้ว คนลาวเขาน่าจะรู้เนาะเอาใครที่เป็นคนลาวอะน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ อย่างน้อยไปแจ้งตำรวจเสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าน้ำกินท่าก็จะมีไอ้น้องป้องกันจะมีไอ้นู่นไอ้นี่อะไรของเขาอ่ะจะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเท่านู้นเท่านั้นเท่านี้อ่ะแล้วทีเนี้ย ก็เลยบอกเขาว่าค่ากินน้ำกินอะไรของเขาเนี่ยประมาณเท่าไหร่เขาก็บอกว่า10ล้าน10ล้านกีบนะมันก็จะตกอยู่ประมาณ 15,000 เดี๋ยวจะไปตามให้แต่ได้ของหรือไม่ได้ของอันนี้ไม่รู้อ่ะแล้วถ้าเขาตอบแบบนี้แล้ว ฉันจะไปตามทำไมอ่ะในเมื่อเสียตั้ง 15,000 ฉันเพิ่มอีก13,000เนี่ยฉันได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ละคือเราอ่ะแจ้งแล้วแล้วคนลาวเขาก็รู้ดีด้วยว่า ตำรวจ ลาวนะเป็นยังไงอันนี้เราไม่ได้เหมาถึงทุกคนนะเราเหมาถึงกลุ่มที่เราเจอกลุ่มที่เราอ่ะไปแจ้งความ เสียเท่านี้เราจะยอมเสียไหมถ้าเสียเท่านี้ได้เขาจะไปตามให้แต่ได้ไม่ได้อันนี้เขาไม่บอกว่าไม่รับปากอ่ะแล้วเราจะไปตามทำไมสองด้วยความที่เป็นต่างชาติเขาก็จะถามเยอะและมาหาใครมาพักกับใครพักโรงแรมไหนแต่ถ้ามาพักกันกับเพื่อนกับฝูงอ่ะมีใบอนุญาตมีไอ้นู่นนี่ไหมเขาก็จะถามยิ่งเป็นคนต่างชาติไปพักบ้านใครเขาจะเอาเงินก่อนอย่างเดียวเลยนี่คือเป็นสาเหตุที่เราไม่กระตุกกระตากและเป็นสาเหตุที่เราอ่ะยอมอยู่เงียบๆและเราอ่ะยอมกลับไทยแบบเงียบๆก็รอให้เรื่องเงียบแล้วค่อยไปตามเรื่องทีหลังอ่ะเรื่องของคนที่ขโมยโทรศัพท์เรานี่นะเรารู้ตัวว่าเป็นสองคนผัวเมียดีเจคือเรารู้หมดเลยเรารู้ยันบ้านเรารู้ได้ไงเรารู้แต่เราไปตาม GPS พ่อเราไปตามจาก GPS ใช่ไหม GPS ไปตกอยู่บ้านคนนี้แล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นบ้านของผัวเมียของคนดีเจแต่เขาไม่ค่อยอยู่มีแต่ยายกับหลานคนหนึ่งอยู่เขาบอกว่าเขายินดีให้ค้นนะอ่ะถ้าไปค้นนะตอนนั้นไม่เจอล่ะใช่ไหมเพราะ GPS สุดท้ายมันไปตกอยู่ตรงนั้นมันเป็นบ้านดีเจรายละเอียดว่ามันเสียยังไงมันหายยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
เท่าที่ผมฟังดู ก็แบ่งออกเป็น 3-4 ประเด็นอยู่นะครับทุกคน ก็คือประเด็นแรกเลยประเด็นที่แบบใหญ่ๆที่เป็นเรื่องที่น่าอายน่าเศร้าก็คือประเด็นที่เจ้าหน้าที่นั้น เรียก เงิน ในการที่จะไปดำเนินการช่วยเหลือนะครับ คือรีดไถก่อนเลย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ประเด็นของ ทรัพย์สินที่หายไปเนี่ย เหมือนกับว่าไม่ใช่การลืมหรือว่าการทำหล่นแต่เป็นการมีคนจงใจที่จะลักขโมยไป นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่ น้องคนนี้ไปที่ประเทศลาวน่าจะเป็นการไปไม่ไปทำงาน ก็ต้องเป็นการไปทำธุรกิจ อะไรสักอย่างนะครับทุกคนเท่าที่ผมเข้าไปดูเลื่อนดูในช่องน้องนะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เกี่ยวกับทรัพย์สินที่เสียหายไปก็เป็นการ เป็นคนที่เขารู้จักที่น้องรู้จักนะครับ ที่เอาไป ตรงท้ายคลิปทุกคนฟังใช่ไหมครับว่า รู้ตัวคนเอาไปด้วยซ้ำว่า เป็น2 ดีเจ 2ผัวเมียนะครับรู้ถึงบ้าน นะครับรู้ถึงที่อยู่ แล้วก็ไปตามมาแล้วเจอแต่ยายอยู่บ้านเขาไม่ค่อยอยู่บ้าน นะครับ ทีนี้ผมถึงบอกว่า น้องน่าจะ ไปเกี่ยวกับธุระหรือว่าไปทำธุรกิจแล้วก็มีความการผูกพันกับคนลาวหลายครั้งแล้วเนาะน่าจะรู้จักอยู่ระดับหนึ่งแหละนะครับคนถึงได้รู้จักกับบ้านคนนี้นะครับแล้วก็ดีเจ อะไรเงี้ยนะครับ แต่ประเด็นอื่นเนี่ยผม อาจจะไม่วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ผมจะให้ดูตรงท้ายคลิปให้เป็นความรู้ นิดหนึ่งนะครับมีคนให้เป็นความรู้นิดหนึ่งแต่ตอนนี้ผมจะพูดถึงสิ่งที่ผมอายก่อนนะฮะก็คือ เจ้าหน้าที่ ควรที่จะแยกแยะและดำเนินการในเรื่องของทรัพย์สิน ของน้องที่เสียหายก่อนเพราะมูลค่าเป็นแสนโทรศัพท์อีก5เครื่อง และที่สำคัญน้องมีเบาะแสแล้วก็รู้เหมือนกับรู้ตัวคนร้าย ควรที่จะดำเนินการให้เขาก่อนที่จะซักถามเรื่องราวต่างๆว่าน้องมีเอกสารอะไรไหมเพราะเขาก็มีพาสปอร์ตอยู่แล้วใช่ไหม แล้วน้องมาพักที่ไหนทำอะไรทำธุระอะไรอยู่กับใคร อะไรเงี้ยนะ ตรงนี้มันเป็นอีกส่วนหนึ่ง มันไม่สายไปไหนหรอกเนาะ สิ่งที่ต้องรีบทำก็คือ ไปตามทรัพย์สินของน้องคืนมาให้ก่อน นะ โดย ไม่ควรเรียกแม้แต่สตางค์แดงเดียว เพราะนั่นคือหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่จะต้องดูแล ประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนลาวหรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เพราะว่าในข้อกฎหมายก็มีคุ้มครองชาวต่างชาติชาวต่างด้าวเหมือนกัน นะครับ ในกรณีนี้การเรียก ค่า ดำเนินการ ของเจ้าหน้าที่อันเนี้ย เป็นการกระทำส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่เลยเพราะไม่มีข้อกฎหมายในบังคับให้ทำตรงนี้ นะครับ ถ้าเกิดว่า น้อง มีผิดข้อใดข้อหนึ่งก็มันก็มีข้อกฎหมายอยู่แล้วเรื่องค่าปรับหรืออะไรต่างๆนะครับ อันนั้นส่วนนั้นนะ เพราะฉะนั้นตรงนั้นก็วางไว้ ทีนี้หน้าที่ก็คือการไปดำเนินการในการ ที่จะ ตามทรัพย์สินน้องกลับมาให้ได้ ยิ่งมีเบาะแสก็ยิ่งง่ายขึ้นยิ่งจับกุมได้ง่ายขึ้นและก็สามารถเอาทรัพย์สินคืนให้น้องเขาได้ ทุกบาททุกสตางค์ ส่วนอื่นก็ไม่ว่ากันและทีนี้ ตามขั้นตอนนะตามข้อกฎหมายไป นะครับ การไปเรียกเขา ที่สำคัญเลยนะเรียกเขาไป10ล้านกีบก็เป็นเงินนะถ้า10ล้านกีบก็ อยู่ราวๆประมาณสัก 14,000 นะครับหรือ 15,000 ขึ้นกับเรทเงินนะครับทุกคน น้องเขาให้นะถ้าเกิดการันตีว่าจะต้องได้คืนทรัพย์สินนั้น คิดดูนะ ยอมจ่าย แต่ไม่การันตี แล้วเขาจะมั่นใจยังไงว่าจะได้ของคืนแถมต้องจ่ายตังค์อีก 10,000 กว่าบาท ทรัพย์สินก็หายไปฟรีๆ แล้วเขาต้องทำยังไง ใช่ไหมครับ ต้องยอมอย่างนี้เหรอ ก็เลยไม่ได้จ่ายก็ยอมน้องบอกยอมกลับมาที่ประเทศไทยแบบเงียบๆไม่กระตกกระตากเพราะถ้าเกิดกระตกกระตากก็มีตั้งหลายคำถามที่จะตามมานะครับ และให้เรื่องเงียบจะกลับไป ตามเรื่องกับ สองผัวเมียนี่เอง นะครับนั่นก็หมายความว่าน้องก็น่าจะมีคนรู้จักอยู่ระดับหนึ่งนะครับ รู้เรื่องกับพอสมควรถ้า คิดแบบนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับผม แต่ นั่นหมายความว่าพึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้แล้วนะ คือสิ่งที่วันเนี้ย คลิปที่ผมออกมาเนี้ย เป็นคลิปที่ถูกปล่อยออกอากาศมาก่อนสักพักแล้ว แล้วก็คนก็เห็นเยอะแยะมากมายนะผมแค่เอามาให้ทุกคนได้เห็นและก็ได้รู้ว่าวันเนี้ย พอทรัพย์สินหายหรืออะไรก็ตาม เราพึ่งใครไม่ได้ ทีนี้ ทุกคนเห็นแล้วก็ถ้าเกิดใครมีความจำเป็นหรือมีธุระหรือต้องไปแบบน้องเขา แน่นอนการระมัดระวังตัวการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญแล้วนะคราวนี้พอมันพึ่งใครไม่ได้แล้ว นะผมก็เอามาเป็นอุทาหรณ์แล้วกันเป็นการสติเตือนใจแล้วกันนะครับผม อย่าชะล่าใจกับอะไรเพราะถ้ามันหายไปแล้วอาจไม่ได้คืนและทีนี้ก็คือ แน่นอนฮะมันก็เป็นตามเรื่องราวตรงนั้นก็รอฟังดูว่าน้องจะได้คืนหรือเปล่าของนะตอนนี้น้องก็บอกว่ารู้อยู่แล้วว่าคนทำคือใครใครเอาไปนะ จนไปถึงบ้านเขาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแต่ไม่กล้าค้นเฉยๆนะครับผม และทีนี้ผมจะให้ทุกคนมาฟังคลิปนี้เนาะเผื่ออาจจะมีได้เถียงกับเจ้าหน้าที่ได้บ้างนะครับถ้าเผื่อว่าคนไทยคนไหนไปนะครับผมก็เป็นน้องคนหนึ่งก็ค่อนข้างน่าจะเป็นเกี่ยวกับ นักกฎหมายเนาะที่มาพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะครับทุกคนก็สั้นๆเกี่ยวกับ ข้อปฏิบัติของคน ต่างชาติและก็ การ ปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เช่นกันครับทุกคนก็มีข้อบังคับเจ้าหน้าที่เช่นกันอยู่ในนี้ ผมฝากทุกคนลองไปฟังดูนะครับทุกคนเผื่อว่าจะเป็นความรู้ติดปลายนวมไว้บ้างนะครับทุกคน เผื่อเป็นทางเลือกทางรอดถ้าเกิดเผื่อจำเป็นต้องไปนะครับทุกคน เพราะว่ากฎหมายข้อนี้ก็เป็นประเทศลาวประกาศใช้ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในพื้นแผ่นดินลาวแน่นอน กฎหมายข้อนี้ก็สามารถบังคับใช้ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถยกเลิกได้ ถ้าภาคส่วนที่เกี่ยวข้องหรือว่าคนลาวหรือว่ารัฐไม่ยกเลิกให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ต้องทำได้ก็คือทำใจแล้วก็เรียนรู้เข้าใจในสิ่งที่มันเป็นอยู่ครับ ถ้าเผื่อใครมีความจำเป็นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีความจำเป็นก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ข้ามนะครับ ก็ผมฝากไว้ประมาณนี้ครับทุกคนลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม
คนต่างประเทศที่เข้ามายัง สปป ลาวนั้น สามารถพักเซาอยู่ไสได้แน่ นอกจากจะมีกฎหมายห้ามบ่ให้ประชาชนทั่วไปละเมิดต่อกฎหมายของลาวแล้ว ยังมีกฎหมายห้ามบ่ให้เจ้าหน้าที่ละเมิดต่อกฎหมายของลาวเฮาเช่นกัน มื้อนี้สิมาเล่าให้ฟังอยู่สองประเด็นเนาะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ คนต่างประเทศที่เข้ามายัง สปป ลาว สามารถพักเซาอยู่ไสได้แน่ อิงตามกฎหมายว่าด้วยการเข้าออก และคุ้มครองคนต่างประเทศอยู่ลาว มาตราที่ 29 คนต่างประเทศสามารถพักเซาอยู่ในเฮือนพัก โฮงแฮม เฮือนเช่า หรือสถานที่พักแฮมได้ คนต่างประเทศจะบ่สามารถพักเซาอยู่เฮือนของส่วนบุคคลได้ ก็คือเฮือนของประชาชนทั่วไป ถึงแม้ว่าจะเป็นพี่น้อง เป็นหมู่คู่ หรือผู้บ่าวผู้สาวก็แล้วแต่เนาะ ถ้าหากอยากจะพักเซาอยู่หั่น ต้องได้ไปลงทะเบียนแจ้งบ้านเนาะ แล้วก็ให้ทางบ้านเพิ่นออกใบอนุญาตให้ ส่วนขั้นตอนต่างๆ หรือรายละเอียดต่างๆ หั้นนะ ให้ไปถามนายบ้านของแต่ละบ้านเนาะ นั่น แล้วก็เฮ็ดตามที่นายบ้านเพิ่นแนะนำ ประเด็นที่สอง ข้อห้ามสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจกวดคนเข้าออกเมือง และคุ้มครองคนต่างประเทศอยู่ลาว มาตราที่ 51 จะมีข้อห้ามอยู่สี่ข้อหลักๆ ก็คือ ข้อที่หนึ่ง ห้ามฉวยใช้สิทธิ์และหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ข้อที่สอง ห้ามนำใช้สิทธิ์และหน้าที่เกินขอบเขตที่กฎหมายกำหนดไว้ ข้อห้ามข้อที่สาม ห้ามถ่วงดึงและแก่ยาวขั้นตอนเวลาแล่นหรือดำเนินเอกสาร แล้วก็ข้อห้ามข้อที่สี่ก็คือ ห้ามใช้กิริยามารยาทที่บ่เหมาะสม อันนี้จะเป็นสี่ข้อห้ามหลักๆ เนาะ ถ้าหากมีเจ้าหน้าที่คนใดที่ละเมิดต่อกฎหมายฉบับนี้เนาะ ก็จะถูกลงวินัยตามระเบียบการที่เพิ่นกำหนดไว้เช่นกันเนาะ อันนี้จะเป็นข้อห้ามสำหรับเจ้าหน้าที่เนาะ